ใครรู้บ้าง คืออะไร
ปีนึงมีครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
พระปทุม วรราสุริโยสิสุริวงศ์นะ เจ้าคำ
9 10 11ค่ะ
โอ้โหนี่9 โมง
กรกฎาคม
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อสักการะนะ เจ้าเมืองผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีนะครับ ปกครองบ้านเมือง ระหว่างพุทธศักราช
หลายมือแล้วเด้อนี่ หลายมือแล้ว
2321 นะครับถึง 2338 เอามา ครับแล้วเรา ก็ จะเดินทางกลับกันวันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับหัวใจ นะครับทีมงาน เพื่อไหว้เป็น สิริมงคลนะครับ เอาเรื่องเอาใจนะครับ เสื้อทีมงานทำแจกครับ เสื้อทีมงานทำแจกเฉยๆครับเสื้อนี้ไม่มีขาย
นนครับเอาผ้าไปซักเหงื่อ
ฮะ พี่ยาวเลยนะ
อะไร
พูดถึงเอาไปซัก
เปลี่ยนผ้าใหม่เลย
เปลี่ยนผ้าเจ้าค่ะท่านก็เปลี่ยนผ้ากัน
สีชมพูเป็นสีอุบลค่ะ
โอ้ยขนาดเวลานี้ยังร้อน
เวลาวิ่งจะห้อนขนาดไหนใช่ไหม
นี่ฮะจ่าฝูงของเรานะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะ เมื่อคืนนอนหลับสบายครับ สวดมนต์นะ สวดมนต์ใช่ป่ะ
เอาเราออกเลย
สวดมนต์ไหมพี่
สวดมนต์ป่ะ
ดูว่าตลาดไหนที่เขามี
เมื่อคืนสวดมนต์นอนนะ
คนดีแห่งสีเมือง
เราก็อาจจะไปนอนที่จังหวัดนั้นเลยเช้าออกปุ๊บเราก็
จะให้ได้ วันหนึ่งกี่จังหวัดสอง
สองโอ้โหขับไปดูแล้วแต่ถ้าเกิดมันจังหวัดไหนไม่ใกล้กันก็ได้สาม เช้า ใช่ไหมแล้วก็เย็น
วันละ2จังหวัดนะ วันละ2จังหวัดนะครับท่านผู้ชม
บางจังหวัดนะได้สองที่เลยนะมีเช้ากับกลางคืนอย่างเงี้ยนะ
ตลาด
กลางคืนเช้ากลางคืน
จังหวัดไหนไหนตลาดไหน
ใช่อย่างโคราชอย่างเงี้ยเราเข้าโห
อะไรนะเซฟวันนี่ก็น่าจะหมดไปครึ่ง
เซฟวันนี่แบบ โคราชวันเดียวไม่
โคราช
แล้วอ่ะ
พอแล้ว
เซฟวันตลาดในวัดบูร หน้าลานคุณย่า หน้าลานย่าโม
โคราชนี่ต้องวิ่ง2 วัน นี่ถ้าเป็นทองคำจริงนี่ยังไงเนี่ย
โอ้โห
เขาก็จะค่อยมาแกะออกนิดนึง
ตอนนี้บาทจะ 60,000 แล้วเด้อทองอ่ะ
เขาต้องแบบว่าเอารั้วแบบว่าโอ้โห
รั้วมันก็ไม่อยู่อ่ะพี่
ล็อกกุญแจ
พี่แทนคะขอภาพนิ่งต้นเทียนหน่อยค่ะรวมๆค่ะรวม
ต้นเทียนภาพนิ่ง
ขอภาพนิ่ง
มัน ไม่อยู่ค่ะ
ไม่ขึ้นไปแบบสูงเลยอะ
มา
มันก็ต้องมีวิธี เพราะไม่มีใครมา
เหมือนที่อินเดียเหมือนที่อินเดีย
โจรมันจะมีวิธีใช่ไหมไม่ใช่เราจะมีวิธีนะ
ที่ล้อมทองคำอ่ะ
ขออนุญาตภาพนิ่งก่อนนะคะ
อันนี้คือผู้แทนนะครับผู้แทนพระองค์
แล้วในช่วงวิ่งจะมีดาราศิลปินหล่อๆมาวิ่งบ้างไหมคะ
มีเข้มมารับปากมาแล้ว
ไม่บอกพี่โจ
แล้วก็บัวขาว
เข้มก็จะมานะครับ
เหรอ
บัวขาว
แล้วก็บัวขาวมา
เข้มว่าเอาอีกแล้วซอยจู
ใครอยากเจอน้องเข้มใครอยากเจอ
ไม่ได้
พี่บัวขาว
บักเข้ม ตัวเนี้ยตัวหลัก
ซอยจูอีกแล้ว
มีหลายคนมีหลาย
โอ้มีหลายคนนะคะ
บักเข้มด้วยความฮาความหล่อเด้
ตัวท็อปทั้งนั้นเลย
วัยรุ่นใช่ไหม
ตัวไทยก็มีนะคะตัวท็อปมาแล้วตัวไทยก็มี
ไม่ใช่จะมาสู้ๆก็ต้องหล่อเธอ
แล้ว ก็ซอยจูนะ
ใส่ชูด้วยโอ้โหของโปรด
วันที่ 17 นะครับ
เข้มนี้ซอยจูเดี๋ยวจะตักประแดกไปทาได้เค็ม
วันที่ 17เดือนหน้านะครับ เดือนหน้านะครับเตรียมตัวต้อนรับที่
ตีประแดกว่าที่
แล้วก็อาจจะมีนักวิ่งของแต่ละจังหวัดนะคะมาร่วมวิ่งด้วย
แต่ละจังหวัดนะครับ
ครับ
ตัว top secret อุบลขาดไม่ได้เลยนะคะพี่เปิ้ลขาขาวต้องมานะคะ
อุบลอย่าลืมนะครับ
วิ่งไกลๆน้องทับทิมหน่อย นักกีฬาวิ่งของเรานะคะตัวแทนหมู่บ้าน
อุบลโฮเทล น้องทีมเขาสาย entertain เขาต้องไปตามตลาดไปจัดวางแผนว่าแบบว่าวิ่งมานี่เขาจะมีอะไรต้อนรับในตลาด จะมีการร้องเพลงร้องอะไรอย่างเงี้ยเอานักร้อง ดาราที่เข้ามาเขาไปร้องเพลงกล่อมพวกพ่อค้าแม่ค้าประชาชนก่อน ทุกที่ที่เข้าไป
แสดงว่าตลาดอีก15จังหวัดนะคะที่เราจะขับรถไปก็จะเจอกับน้องทับทิมใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะคอย entertain อยู่ก็15จังหวัดนะคะที่เราไม่ได้วิ่งนะแต่ว่าเราไม่ได้วิ่งยาวแต่เราจะวิ่งไปเข้าแต่ละจังหวัดนะคะ
นี่ผมเดินถอยหลังนะเนี่ย
เข้าแต่ละ
เพื่อไปถึงจุดใหญ่ๆที่จะให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญกัน
5 จังหวัดที่เราวิ่งผ่านมีอะไรมั่งนะ ที่เราวิ่ง
นครราชสีมา
เริ่มสระบุรีก่อนสิ
สระบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะคะตัวนี้จะวิ่งเส้น226นะคะจังหวัดต่อจังหวัดกันมาเลยนะคะ
อันนี้ไม่ได้ใบหวยใช่ไหม226
ไม่ใบค่ะ
ถ้ามาจริงก็หานะคะ
27 ไปแล้วค่ะทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปไหว้
พี่เขาสั่งอยู่เด้
กรมหลวงสัมประสิทธิ์ที่ประสงค์กันก่อนนะคะ
พี่เขาสั่งอยู่เด้336เด้อ 336
ใช่ค่ะ
แม่แม่แม่นั่นไงนั่นไงอีกแล้วอีกแล้ว
จะมีมุกนะครับ
โคตรดีเลย
ผ่านดิ
นะครับศาลหลักเมืองนะครับตั้งใจอธิษฐานอนุโมทนาบุญกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดที่อุบลราชธานีนะครับตอนนี้พี่ไทยได้มาสักการะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
แต่ก่อนเรามานั้นต้นไม้มันเยอะ เขาตัดออก
นายกนี่เป็นกี่ปีแล้วนะ
เยอะหลายปีเลย
ที่อยู่ที่นี่เหรอ
ค่ะ
นายกเทศมนตรีเนี่ย
ไม่ใช่ หลายเลย
ใหญ่สุดที่นี่คือผู้ว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะผู้ว่าราชการ อุบลราชธานี
แล้ววันนั้นผู้ว่าจะมารับไหม
วันนั้นเหรอคะ
วันที่เข้ามาที่เราวิ่งเป็นทางการขึ้น
อ๋อแล้วก็
กรุงเทพ
ต้องแจ้งค่ะก็ต้องแจ้ง
อุบลราชธานีแต่ตอนนี้เรามาถึง
ต้องแจ้งค่ะ
ตอนนี้
แจ้งแล้วก็
อยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับ
การจราจรอย่างเงี้ย วิ่งเส้นนี้ไปเส้นนี้ ยังไงแบบไหนก็ต้องแจ้งนะคะจะอำนวยความสะดวกอย่างเงี้ย กี่โมงกี่เวลา
ขอบคุณนะครับ
ต้องไม่หยิบไม้กวาดมาหน่อยดิ
ไม่กวาดเดี๋ยวพี่เขาจะทำการ
กวาดนี่
กวาดนะครับกวาดหน้า แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวปัดตรงนี้เลย
ผู้ว่าทหารตำรวจ เดี๋ยววันนี้พี่โหนี่ถูกใจท่านผู้ว่าเลยนะคะผู้ว่า ผู้ว่าชอบกวาดชอบทำความสะอาดวันนี้เจอ หัวหน้าเทศบาลตัวจริงค่ะขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ว่าอุบลเจอทีไรท่านก็จะชวน กวาดนะคะ
อันนี้พี่ก็จะกวาด ครับ อันนี้เขาเรียกว่าที่
กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ค่ะอนุสาวรีย์กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์
อนุสาวรีย์กรมหลวงสัมประสิทธิ์ที่ประสงค์นะครับของอุบลราชธานีนะครับ ทุกที่ครับถ้าทุกที่ถ้าเกิดไปทำบุญหรือไปทำแจกของอะไรเนี่ยครับ
ผมกวาดลานพระรูปมา30
จะเห็นของ
ปี
รก สถานที่สกปรกไม่ได้ฮะ แล้วคิดดูครับกวาดลานครับ ลานพระรูปทรงม้า ลานพระรูปทรงม้านี่พี่กวาดทั่วเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นไหมครับพี่ไทย
สมัยปี35 36 37 38
ครับ 35 36 37 38นะครับกวาดอยู่ประจำนะครับช่วงนั้น
เห็นไหมแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับสะอาดเลยนะครับพื้นที่
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หล่นมาอีก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หล่นมาอีก
ไม่ปีนั้นที่มอบรถอ่ะ ที่ใช้เหนื่อยก็ไม่นั่งพักอยู่ใต้ต้นโพ
ใช่ครับอุบลราชธานีครับมากันเมื่อวานครับมาสำรวจเส้นทางการจราจรที่จะวิ่งกันนะครับที่จะวิ่ง
แล้วก็มานวดให้
แต่ทีนี้
แต่ก่อนนี่
จะมี
พี่ไทยจำได้ไหมคะ
เปลี่ยนเส้นทาง
ไม่ใช่
เดี๋
มาที่ว่าเราจัดงานที่ว่า
ยวผมจะถามครูโจ้นะครับครูโจ้ครับเปลี่ยนเส้นทางจากเมื่อวานเดิมนี้จะไปไหนครับจากตรงไหนบ้างครับ
ถวายรถโรงพยาบาล
รถยังใช้อยู่ทุกวันไหม
เอาคร่าวๆ
วันนี้เราเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าทางหลักอะครับวิ่งทางหลักเป็นเส้นทางอีสานใต้ครับ
อีสานใต้แล้วที่เรามาเมื่อวานอีสานอะไรอีสานเหนือ
มันเป็นอีสานที่มันขอบติดกับเส้นชายแดนไปหน่อยครับครับ
อ๋อใช่ใช่ผมดูเหมือน
อีกขอบหนึ่งครับ
ขอบชายแดนเราจะวิ่งเข้าบุรีรัมย์พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
บุรีรัมย์แล้วก็ไปเลย
ไป
ไหมมีไหม
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยว
ไม่
ให้ครูโจ้อันนี้นะครับบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับประชาชนที่จะเตรียม รอสักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆพื้นที่เดี๋ยวให้ครูโจ้เขา
ที่ในเส้นทางก็จะมีผ่านตัวเมืองหลักๆก็คือมาจากสระบุรีนะครับจะมีนครราชสีมาโคราชครับ
ครับสระบุรีเริ่มต้นสระบุรี นครราชสีมา ครูโจ้พูดเลย
วิ่งผ่านบุรีรัมย์ครับ สุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็เข้าอุบลครับ
มาทางบุรีรัมย์นะ
ใช่ครับเส้นนี้ครับเมื่อวานที่เราไปเว้นก็คือเส้นนี้เป็นเส้นด้านล่างนี้ครับ
อ๋อ ได้ แคปเอาไว้นะครับถ้าเกิดใครเห็นแคปเอาไว้นะครับเส้นด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับครูโจ้ครับอันนี้เป็นคอย
ครับผมครับ
cover พี่ตลอดเส้นทางนะครับเคยวิ่งมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตขี่พันโลนะ
8,700 กิโลกัน
8,700 กิโลครับ8 เดือนนะครับเมียหายตั้งแต่เดือนแรกแล้วครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเมียก็ยังอยู่ทุกวันนี้เป็นปกติดีครับรักมากเลยครับ
ครับผมครับ
เอาตอนนี้ผมไปหาลูกพี่ต่อนะครับ ใครที่รู้อันนี้มันจะยาวหน่อยนะ ผมก็ เรียกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวกันนะ
อันนี้ก็จะนำฟ้อนในการบวงสรวงค่ะ
พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าชุมพลสมโภชกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ข้าหลวงต่างพระองค์ สำเร็จราชการมณฑล นะครับโอเค นะครับ สักการะกันนะฮะ นี่ก็คือน้าแทนนะครับ เป็นผู้ภาพนิ่งและเป็นวิดีโอต่างๆนะ ครับเพื่อสักการะกันนะครับ เรามาไหว้ที่พร้อมกับพี่พร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ สายละแบต power bank ก็อยู่ที่รถลืม มา ครับ ยังอยู่นะยังได้อยู่ครับ ขอบคุณนะครับต้องโทษดาวคุณนานาสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะผมมองไม่เห็นนะ ดูตาผมนะเดี๋ยวให้ดูตาผมนะผมมองไม่เห็น นี่ฮะ ทั้งแดดทั้งอะไรนะดูตาไม่เห็น ไป ต่อ อ่านไม่เห็นนะอ่านได้อ่านนะครับอันนี้กูเกิลนะครับ ทีมงานเมื่อวานมากัน7 คนนะครับ ร้อนไหมตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่กี่องศานะ
อืม
35 36ครับกำลังดีครับตอนนี้แต่ตอนที่เราวิ่งอ่ะอาจจะเจอ ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดนะครับเราต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะ เราต้องวอร์มร่างกายโอ้โหเมื่อวันที่ผมไปวิ่งวันนั้นเลยครับ ที่สวนหลวงร.9ยังตึงน่องไปหมดเลยเมื่อวานวันนี้ค่อยชั่วหน่อยก็ต้องซ้ำ วันนี้ก็กำลังปรึกษานะเส้นทางนะกับ
สร้างบ้าน
ที่เรียกบอสนะครับผมก็เพิ่งจะมารู้จักที่เขาอยู่ที่นี่นะครับผมไม่รู้จักชื่ออะไร นะครับอันนี้ก็ผู้แทนนะครับผู้แทนนะจ๊ะ
ยากไร้
เมื่อคืนเป็นไงสวดมนต์บทไหนบ้าง
ดูแล
นี่
ผู้สูงอายุนะ คนแก่นะ
วันนี้พี่ไทย ได้ อะไร
เอกก็ได้พี่แนนก็ได้
อุบลครับอุบลครับ แล้วพรุ่งนี้วันที่ 30พี่จะเข้าสตง.เพื่อจะไปเลี้ยงโต๊ะจีนเดี๋ยวผมเซตเลนส์กล้องก่อนนะ
ก็จะได้ส่งให้จังหวัด
ไม่ต้องพิการไม่ต้องตัวหมายถึงไม่มีอะไรหรือจะพิการก็ได้มีพิการที่อยู่กับเขาก็มีตอนนี้
ใช่
เดินไม่ได้ก็ติดเตียงหมดเลย
นี่
เอาใกล้ตรงนี้ลูกตรงไหนใกล้ตรงนี้
ที่อุบลราชธานี
เมืองเก่าค่ะ
ก็ได้มัน
ผมมองไม่เห็นนะสายตา
ไปกสิกรไอ้ตลาดใหญ่นะหมอเอือก
นี่โรงเรียนเนาะ
ค่ะ
มันกันใหญ่
มันใกล้
มันจอดรถได้ดิมีที่จอด
ได้ค่ะได้
กล้องเมื่อกี้ไม่สวย
ฝากแชร์ฝากเคาะใจกันด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจพี่หน่อยนะพรุ่งนี้ไลฟ์สดไหมครับ
หนึ่งสอง
พรุ่งนี้ไลฟ์สดน่าจะไลฟ์นะ พรุ่งนี้ไปหาพี่ตอนบ่าย 2เข้าพื้นที่สตง.พรุ่งนี้วันที่30ที่เข้าพื้นที่สตง.ที่เขาจะเข้าช่วงบ่ายผมอาจจะเข้าไปก่อนนะ
น่าจังหวัด
ครึ่งวัน
แต่สุดท้ายก็เวียนเข้าที่จังหวัดนะ ถ้าวิ่งอ่ะถ้าวิ่ง5จังหวัดใหญ่ใช่ไหมถ้าวิ่งอ่ะ5จังหวัดใช่ไหมที่ว่า 5จังหวัด
ใช่ค่ะ 6จังหวัดรวม
6จังหวัด
สระบุรี
อ๋อ6จังหวัด
เอาข้อมูลเบื้องต้นก่อนครับ
มาเริ่มอุ้ยเดี๋ยวนะคะ
จากสระบุรีมา
จะเริ่มจากสระบุรีใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
กรุงเทพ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 สระบุรี
กรุงเทพ อนุสรณ์สถานตรงดอนเมือง
กรุงเทพสตาร์ทจากไหนคะดอนเมือง
ตรง
ประมาณนั้นใช่ประมาณแถวนั้น
ก็7จังหวัดที่วิ่ง
อ๋อเหรออ่ะไปเจ็ดเลย
ครับ
ภาคกลาง2จังหวัดอีสาน5จังหวัด
อ๋อมันจะคุมตรงนั้นมันจะคุมปทุมกับสระบุรีอย่างงี้ป่ะ
ดอนเมือง
ดอนเมืองกรุงเทพอยู่แล้ว
ออกจากดอนเมืองก็จะ
มันจริงๆมันก็คุมมันก็
ปทุมธานี
ปทุมเนาะ
ปทุมแล้วก็สระบุรีเลย
เออ
อยุธยาสระบุรีวังน้อยค่ะอยุธยา
เออเออมันคุมจะแต่มันจะย่มันแค่ผ่าน
ใช่
เฉียงๆอ่ะ
วังน้อย
อืม
วังน้อยนะ
นะครับเส้นทางคร่าวๆนะครับ
อะไรนะพง อยากได้ดนไปอยู่ด้วยเหรอครับ
ครับ
อุ้ย <laughs> ให้มาดูแล
ผมอยู่กับพี่ก่อนก็ได้ครับ
ให้มาดูแล
อีกแล้วครับเมื่อวาน
รอก่อนรอก่อน รถบอกลูกยังไม่ทันโตดีเมียคนที่สี่ยังไม่เกิด
ขออนุญาตนะคะเราพบกัน
อ้าว
อาจจะ
เนี่ยเลยวะไม่
อ้าวไปไหนละบอสเขาโทษน้ำแล้ว ถ่ายด้วยกันสวัสดี
ภารกิจภารกิจสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว
สวัสดีค่ะ
จังหวัดสุดท้าย
ท่านจะไปไหนต่อจะไปธนาคาร
แล้วเดี๋ยวใครพาไปเด้
กสิกร นี่พี่นิ่มพี่โบ
อ๋อ
ดอนเมืองออกมาลง
ฟังได้ไหม
ไปไหนต่อครับ
ไปธนาคารกสิกรค่ะเปิดบัญชีวิ่ง
พี่อะครับ
เปิดบัญชีวิ่ง
แล้วของพี่
เปิดบัญชีวิ่ง
เปิดบัญชีวิ่ง
นี่จะไปประชุมค่ะ
พี่ อ๋อ
กสิกรตรงที่มันติดเยอะๆนี่ใช่ไหมที่เข้าไปตรงนั้นด้านหน้าเป็นร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ออกตลาดใหญ่ นี่
โคราชโคราชแล้วแยกเข้ามา
กสิกรตลาด
เขาจะอยู่ข้างหน้ามันจะเป็นร้าน
นี่ไง
ตลาด
อาหาร
ก็เป็นสมุนไพร
มัน ปากจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ
เอา เนี่ยหลังนาตลาดนาเทศบาลตรงนี้
มันเป็นด้านหน้ามันจะเป็นร้านอาหารนะ
อ๋อนี่มันเปิดอยู่
อ่า
ไปที่โบพาไอไปกสิกรเลย
เราจะเข้าแบงค์เดี๋ยวเราเข้าแบงค์เราก็จะไลฟ์ไม่ได้ครับเราก็จะลง
ออกเส้นนั้น
นะขอบคุณมากนะ
ออกเส้นนี้เลย
ไปเลยไปนี่อาจจะเดินนี่แหละเราก็เดินมานี่แหละเดินมานี่แหละ เดินไปนี่แหละรถอยู่นู้น
นี่
ออกแล้วก็วน
แต่ละจังหวัดต้องโปรโมท
เป็นกสิกร
10 นิ้วพระนมแล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มีวิชา ให้เสียง กังวาน หวานแวว ดังมีมนตรา ขอ ตา มหา นิยม
อะไรเนี่ยมันก็ต้องมันบอกยากเราข้างหน้ามันจะเจอ เดินอะไรซีเนนเจองานด่วนไหม
เดี๋ยวผมต้องโทรตามใครบางคนก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว
ก็ไปโชว์ตัวเอาว่า
หมดแล้ว
มันก็ต้องบอกยังว่าถ้าตาม
ยังไม่ได้เดินก็ออกมาจากนี้แล้วก็ไปนู่นเลย
พี่ไทยขาคุณก็ไม่ปลื้มภาพตัวเอง
เมื่อกี้แบบไม่ปลื้มหน้าตัวเองค่ะ
เอาตรงไหน
หลับตาค่ะ
คุณหมอตรงไหนอ่ะ
ถ่ายกับพี่เขาพี่เขาหล่อแล้วเราไม่สวยเรา
โอ้ยสวย
อ่ะนั่นน่ะ
เมื่อกี้มันมืดเลยค่ะที่บอสถ่าย
หนึ่ง หนึ่งโอ้ยงามแล้วเนี่ยงามดิ ห้าภาพไปเลือกแล้วคุณหมอ
ผมบอกงามเลย
สองภาพ
เดี๋ยวต้องโทรตาม
เมื่อกี้บอสถ่ายให้มันไม่งาม
อ๋อบอสถ่ายไม่ดี
ที่วางสายไปผมก็ไม่เข้าใจ ฝาก
ลองดูครับ
ไหว้สี่ทิศเหรอพี่ อุ้ย <laughs> ลื่นน้ำ จิตอธิษฐานกันนะครับ
เชือกนี่ลายทองเหรอ
มาไหว้ช้างที่ดูแลปกปักรักษานะครับ อันนี้พายโชคนะครับ มีชื่อด้วยนะครับผมลืมดูชื่อ อันนี้พายโชคนะครับ ขอให้มีโชคลาภ อันนี้พายโชคนะครับจะได้มีโชคลาภมาเนี่ย
เป็นพายโชค
ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีนะครับ ณ เวลานี้นะครับ แดดร้อนอยู่ที่ฟาเรนไฮต์นะ พี่ขอถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนึกว่าถ่ายคู่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่รบกวน
ผมมองไม่เห็นก็ต้องขอโทษด้วยครับ วันนี้เราก็จะมาทำการไหว้นะศาลที่ปกปักรักษาเสาหลักเมืองนะครับ อันนี้เรามาดูว่าพาย นี้ชื่อพายอะไรเอ่ย โชคลาภนะครับพายโชคลาภนะครับขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับ นี่พายลาภนะครับ เดี๋ยวผมไปดู พายนู้นนะครับที่พาย ที่เราไหว้ที่เราเห็นที่ผ่านมานะครับมีพายโชคลาภนะครับแต่ เสานู้นพายนู้นผมยังไม่ได้ดูนะครับว่า เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วเราก็ต้อง ยุติการไลฟ์สดนะครับ กันช่องบินหรือช่องโดนระงับได้ อันนี้พายอะไรเอ่ยนอนนิ่งเลย <laughs> สบาย
นี่พายอะไร
อันนี้พายเงินนะพายเงินพายทองพายโชคพายลาภนะครับขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านทั้งหลายทั้งปวงทั้งและครอบครัวท่าน มี สุขอยู่ตลอดไปทั่วนิรันดรเลยนะครับสาธุ นี่มาจบที่ศาลหลักเมืองนะครับสวัสดีนะครับ